สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงดาวพระพฤหัสที่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ ดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ค่ะ เป็นดาวที่มีอิทธิพลต่อทุกๆลัคนาราศีในเชิงบวก ในเชิงของความเจริญรุ่งเรือง ในเชิงของการประสบความสำเร็จ และในแง่มุมของเงินทองด้วยนั่นเองค่ะเมื่อดาวพระพฤหัสดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติในครั้งนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อทุกๆลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับผลอย่างไรกันบ้าง และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระพฤหัสนั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงที่ดาวพระพฤหัสได้มีการโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตนะคะและในขณะนี้ดาวพระพฤหัสก็โคจรอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คือโคจรอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตาได้ตำแหน่งที่ดีและเข้มแข็งมากๆคือราชาโชคดาวพระพฤหัสอยู่ในกะเกณฑ์อยู่ในภพเรือนที่ดีและได้ตำแหน่งที่ดีเพียงแต่ว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมไปจนถึง แปด มกราคมปี หกเจ็ด นั้นเป็นช่วงที่จะต้องเพิ่มความระมัดระวังเพราะดาวพระพฤหัสท่านได้โคจรวิปริตต้องอธิบายกันให้ทราบแบบนี้ค่ะว่าดาวอื่นๆในจักรราศีเมื่อมีการโคจรเสียโคจรวิปริตหรือว่าอยู่ในภพเรือนที่ไม่ดี ดาวพระพฤหัสถ้าเข้มแข็งเขาจะช่วยคุ้มครองดวงชะตาคุ้มครองดาวดวงนั้นได้ค่ะแต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพฤหัสเดินเสียซะเองไม่มีดาวใดที่จะคุ้มครองดาวพระพฤหัสหรือคุ้มครองดวงชะตาแทนดาวพระพฤหัสได้นั่นเองค่ะนี่ก็คือความสำคัญของดาวพระพฤหัสนะคะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระมัดระวังการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของรักของหวงของคุณค่ะเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวมรณะและในขณะนี้โคจรอยู่ในเรือนสุภะเรือนของความสุขจากที่คุณมีความสุขกายสบายใจจากที่คุณไม่ไม่ต้องคิดมากหรือไม่ได้มีความเครียดใดๆก็อาจจะมีเรื่องให้คุณคิดมากอาจจะมีความเครียดเข้ามาปะปนหรือไม่เช่นนั้นก็อย่างที่สมัยบอกไปค่ะมีเกณฑ์ที่คุณจะสูญเสียของบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักที่คุณหวงไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิตก็ตามแต่อาจจะจากเป็นหรือจากตายก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการห่างไกลจากคนรักลูกหลานของคุณไปเรียนอยู่ที่อื่นคู่รักคู่ครองของคุณไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดหรือสิ่งของที่คุณเคยใช้งานอยู่เป็นประจำมันพังมันชำรุดมันเสียหายลักษณะเนี่ยก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นั่นเองค่ะในระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตแบบนี้นะคะคุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยง่ายเลยนะคะเพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวเสียเป็นดาวมรณะของชาวลัคนาราศีสิงห์และยิ่งโคจรวิปริตอีกอาจจะมีเหตุการณ์ที่คุณจะต้องเครียดต้องกดดันต้องตัดสินใจนะคะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้เจ็บไข้ไม่สบายเดี๋ยวก็สามวันดีสี่วันไข้หรือคนในครอบครัวคนใกล้ตัวไม่สบายโดยเฉพาะบุคคลที่คุณเคารพรักนับถืออย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ของคุณหรือหัวหน้างานของคุณอาจจะได้ยินข่าวคราวของบุคคลเหล่านี้ว่าเจ็บไข้ไม่สบายนะคะซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยถ้าจะพูดถึงเรื่องของสุขภาพก็จะหมายถึงพวกโรคความดันเส้นประสาทโรคหัวใจโรคความเครียดความวิตกกังวลต่างๆนั่นเองค่ะดังนั้นในระยะนี้อาจจะได้ยินข่าวคราวว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องไปดูแลแม่ที่ป่วยไปดูแลพ่อที่ป่วยกลับไปเยี่ยมญาติที่ป่วยหรือไปเยี่ยมหัวหน้างานที่อยู่ในโรงพยาบาลลักษณะเนี้ยมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในช่วงสี่เดือนตรงนี้นั่นเองนะคะ ดาวพระพฤหัสถ้าจะเปรียบเทียบถึงคนหรือเปรียบเทียบถึงกลุ่มอาชีพนะคะก็จะหมายถึงครูบาอาจารย์นักกฎหมายพระสงฆ์แพทย์พยาบาลหมายถึงหัวหน้างานค่ะหมายถึงผู้บังคับบัญชาหมายถึงพ่อแม่ด้วยก็ได้นะคะในระยะนี้อาจจะได้ยินข่าวคราวว่ากลุ่มคนเหล่านี้อาจจะไปทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามคุณธรรมตามจริยธรรมอาจจะมีเกณฑ์ที่เขาตัดสินใจผิดพลั้งพลั้งพลาดอะไรบางอย่างด้วยเช่นเดียวกัน และไม่พอเท่านั้นนอกเหนือจากคนที่คุณรู้จักแล้วอาจจะเป็นคนที่คุณเห็นในข่าวในทีวีแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เห็นข่าวคราวที่เป็นข่าวแง่ลบของศาสนาหรือของพระสงฆ์หรือได้เห็นข่าวคราวที่เป็นข่าวในแง่ลบของครูบาอาจารย์เพราะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรวิปริตเนี่ยโอกาสที่จะทำอะไรผิดพลาดมันมีค่อนข้างสูงนั่นเองค่ะดังนั้นคุณก็ต้องรอบคอบให้ดีสมมุติว่าคุณเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วคุณก็อยู่ในอาชีพที่สมัยได้พูดมายกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่นี้จะตัดสินใจอะไรจะคิดจะอ่านจะเขียนอะไรก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นก็จะดีที่สุดนะคะในระยะนี้ในช่วงสี่เดือนนี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีการล่าช้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานบางอย่างมันติดขัดบางอย่างไม่ค่อยโฟลว์บางอย่างไม่ราบรื่นหรือมีอุปสรรคเป็นเรื่องของคนที่เข้ามาทำให้ติดขัดล่าช้าและดาวพระพฤหัสนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยซึ่งปุตตะหมายถึงบุตรบริวารลูกหลานลูกน้องต้องรอบคอบให้ดีนะคะถ้าคุณจะใช้งานลูกน้องให้ลูกน้องไปทำอะไรให้คุณต้องคอยตามเช็คงานตาม follow งานไม่ใช่ใช้แล้วใช้เลยปล่อยเลยไว้ใจเขาไปเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบนั้นไม่ได้นะคะเขาอาจจะนำปัญหากลับมาสู่ตัวคุณโดยที่คุณคาดไม่ถึงก็ได้นะคะในระยะนี้นะคะการต่อยอดการขยับขยายธุรกิจหรือการขยับขยายงานของชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะมีอุปสรรคติดขัดล่าช้าอย่างที่สมัยบอกไปใครที่ต้องการขยับขยายรอให้พ้นช่วงสี่เดือนนี้ไปก่อนก็ไม่เสียหายอะไรนะคะแต่ถ้าท่านใดจำเป็นที่ต้องขยับขยายจำเป็นที่จะต้องลงทุนเลยก็ให้ศึกษาข้อมูลดูรายละเอียดให้มากขึ้นก็จะดีที่สุดค่ะการทำบุญสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เกี่ยวกับดาวพระพฤหัสในช่วงนี้อยากจะให้ทำบุญเกี่ยวข้องกับการช่วยชีวิตคนช่วยชีวิตผู้ที่ยากไร้ไถ่ชีวิตสัตว์ไถ่ชีวิตโคกระบือหรือทำบุญลงศพค่ะลักษณะนี้ก็จะช่วยเกื้อกูลดวงชะตาได้ดีมากยิ่งขึ้นและถ้าท่านใดมีโอกาสให้พยายามเข้าใกล้การฝึกจิตฝึกสมาธิเข้าใกล้การทำบุญและการสวดมนต์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะก็จะมีสัญญาณดีๆทำให้คุณมีจิตใจที่ยกระดับสูงมากขึ้นนั่นเองค่ะประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ